สวัสดีครับทุกคนผม CJaJame นะครับ วันนี้เป็นวันที่ 14 กุมภาครับผมวันแห่งความรัก แต่ผมไม่ได้อินกับความรักนะ วันนี้ผมจะไปซื้อของที่หนึ่งที่สถานีรถไฟหัวลำโพงครับ ก็จะไปซื้ออะไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
เพื่อกรุณา 6:30 น.กรุณาขึ้นขบวนรถในชานชาลาที่ 4ขอบคุณค่ะโปรดทราบผู้โดยสารเดินทางไปกลับขบวนรถพิเศษรอยัลพลาซ่าเลขที่ 913
คนเห็นใบประกาศเมื่อกี้นี้แล้วใช่ไหมครับ ที่สถานีรถไฟหัวลำโพงครับผม นั่นแหละผมจะมาซื้อสมุดเดินทางของการรถไฟไทยครับเขาจำหน่ายวันที่ 14 กุมภาวันนี้เป็นวันแรก แต่เพียงแค่ว่ากองบัญชาการรถไฟเขายังไม่ส่งสมุดเดินทางของการรถไฟไทยมาให้สถานีรถไฟหัวลำโพงครับผม ถ้าผมอยากจะซื้อนะครับ พี่เจ้าหน้าที่เขาบอกกับผมว่าถ้าน้องอยากจะซื้อน้องต้องไปซื้อที่ ตึกบัญชาการรถไฟอยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟหัวลำโพง เดินไปประมาณ 1 กิโลเมตรใช้เวลาไม่นานครับผม ซึ่งตึกบัญชาการเขาเปิดเวลา 8 โมงครึ่งครับผม ส่วนตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมง 40 ก่อนถึง 8 โมงครึ่งผมก็จะมาหาอะไรกินแถวนี้ก่อนนะครับ ฮะอันนี้ของเซเว่นช่วยชีวิตนะครับ เนื่องจากว่าตอนเช้าเนี้ยร้านอาหารตามสั่งเขายังไม่เปิดขายครับผม ก็เลยมาหาอะไรกินที่เซเว่นไปก่อน ช่วยชีวิตนะเนี่ย ถ้าไม่มีเซเว่นนี่ท้องร้องตายเลย ก็ของกินที่ซื้อจากเซเว่นผมกินเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 7:40 ครับผม ตอนนี้ผมก็อยู่หน้า ตึกกองบัญชาการรถไฟนะครับ อ่ะ 8:30 กองบัญชาการเปิดแล้ว ผมก็จะได้ซื้อสมุดแล้วครับ ส่วนเวลานี้ก่อน 8:30 ผมก็จะมานั่งเล่นๆแถวนี้ก่อนนะครับ ข้างๆกับกองบัญชาการรถไฟนะครับ ก็จะมีร้านอาหารขายด้วยครับผม อยู่ในสโมสรรถไฟครับผม ซึ่งผมซื้อชาไทยมากินนะครับ ราคา 20 บาท นี่ก็เป็นเวลา 8 โมงแล้วนะครับ ซึ่งผมมารออยู่ที่หน้าห้องบัญชาการรถไฟแล้วครับ เพื่อมาซื้อพาสปอร์ตครับผม ส่วนข้างหลังนี้ ผู้คนเขาก็มาซื้อพาสปอร์ตของการรถไฟไทยเหมือนผมครับผม เขาเปิดให้ขายตอน 8 โมงครึ่ง ซื้อมาแล้วนะครับ ผมซื้อมา 2 เล่มครับผม พาสปอร์ตการรถไฟเล่มละ 100 บาท ผมซื้อมา 2 เล่ม ทั้งหมดเป็น 200 บาทครับผม ถ้าใครอยากซื้อนะครับ สามารถตามซื้อได้ที่สถานีต่างๆ ครับผม เมื่อกี้ผมได้ถามพี่ staff มาว่า เมื่อวันที่ 13 กุมภาที่ผ่านมา ทางการรถไฟเขาเริ่มกระจายพาสปอร์ตของการรถไฟไปยังสถานีต่างๆ แล้ว รวมถึงต่างจังหวัดด้วยครับ ถ้าใครอยากได้นะครับ ก็สามารถตามซื้อพาสปอร์ตของการรถไฟได้ที่สถานีต่างๆ ของจังหวัดนั้นๆนะครับ ถ้าเป็นต่างจังหวัดก็อาจจะต้องใช้เวลารอนิดนึงนะครับ แต่ได้แน่นอนครับผม เอาล่ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับบ๊ายบาย คนผมลืมบอกไปนะว่าพาสปอร์ตของการรถไฟมีจำนวนจำกัดนะครับ ถ้าใครอยากซื้ออยากได้ก็ให้มาซื้อตามสถานีต่างๆนะครับ รีบมาซื้อเลยครับสำหรับคนที่ซื้อไม่ทันนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับผม เพราะการรถไฟเขาจะผลิตพาสปอร์ตการรถไฟไทยมาเรื่อยๆครับผมถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้พาสปอร์ตตอนนี้ แต่วันข้างหน้าคุณได้แน่นอนครับผม เพราะการรถไฟเขาจะผลิตพาสปอร์ตมาเรื่อยๆครับเขาจะมีมาเรื่อยๆ ไม่ต้องเสียใจนะครับ ก่อนหน้านี้ก็มีพาสปอร์ตรถไฟไทยขายนะครับ ขายอยู่ที่พิพิธภัณฑ์รถไฟไทยอยู่หน้าสถานีรถไฟหัวลำโพงครับผม แต่เพียงแค่ว่าสมุดและปกจะเป็นคนละแบบกันนะครับ จะเป็นคนละลายกันอะพูดง่ายๆสำหรับวิธีการใช้พาสปอร์ตรถไฟไทยนะครับ เมื่อคุณซื้อตั๋วรถไฟตามสถานีนั้นแล้ว ก็อย่าลืมพกพาสปอร์ตรถไฟไทยไปสะสมตราประทับและบันทึกเรื่องราวอันแสนวิเศษของพวกเรากันครับ เพื่อเป็นความทรงจำที่ระลึกของพวกเราเอง